สวัสดีครับยังคงอยู่ใน Ranch Simulator และฟาร์มของจอห์นชาวไร่นะฮะ แต่ตอนนี้ผมเริ่มมีความสงสัยครับว่าผมจะเลี้ยงแพะเพิ่มดีไหมฮะ คือเราว่าจะเลี้ยงแพะตรงนี้นี่ครับตรงที่เราไม่ได้ปลูกองุ่นแล้วครับ ทำเป็นคอกสี่เหลี่ยมขึ้นมาเสร็จแล้วก็ทำเป็นคอกเล็กๆครับ เอาแบบไม่ใหญ่เท่าน้องหมูนะเอ้ยน้องวัวนะ อันนี้วัวมันใหญ่ไปคือเราจะทำสัก 5 ถึง 6 กำแพงเนี่ยฮะ ใหญ่ไหม5 6 กำแพงก็1 2 3สัก5กำแพงครับ5 คูณ 5เสร็จแล้วก็เลี้ยงแต่แพะตัวเมียครับ เราจะลองรีดนมแพะแล้วก็ลองไปทำชีสดูครับชีสนมแพะ คิดว่าน่าจะ work อยู่นะเลี้ยงไม่เยอะ เสร็จแล้วมันน่าจะถึงตรงนี้ด้วยครับถึงเครื่องผลิตน้ำของเรากังหัน นี่ไงครับถึงพอดีเลยฮะ เอาไม่ใหญ่อยู่แล้วครับเอาประมาณเท่าต้นไม้ต้นเนี้ย แต่ก่อนหน้านั้นครับผมต้องไปเคลียร์หมูฮะตอนนี้หมูเริ่มเต็มเล้าอีกแล้ว ไม่ใช่เต็มเล้าแต่เต็มคอกครับคอกหมู เรียบร้อยฮะตัวเบิ่มกันหมดแล้ว เราต้องคัดสรรตัวขนาดนี้ออกไปบ้างแล้วครับ อันนี้ก็ท้องอีกแล้ว ส่วนตัวนี้ออกยังไม่ออกนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวผมจัดการแล้วกันครับไหนๆมันก็จิ้มตัวเมียหมดแล้วตัวผู้นี้จัดเลยฮะ ผมก็ถอยรถเก๋งที่มีกล่องเนื้อหมูมาอยู่ข้างหลังแล้วครับเอาแบบด้านหลังมาจ่อกับประตูไว้เลยครับเวลาเราขนกล่องอะไรได้ง่ายเลย นี่ไงครับตัวผู้จัดการมันตัวนี้ก็เลยฮะ อันนี้ก็ตัวผู้ครับ นี่ก็ใช่ โอ้กองกันอยู่นี่หมดเลยครับตัวผู้ อุ้ยไม่โดน แตกเต็มหัวหมูตัวนี้เลยฮะหัวหมูแดงครับ เอ๊ะทำไมผมพูดแล้วผมหิวครับหัวหมูแดง นี่แกไปอยู่ในก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนี่ อันนี้ก็ตัวผู้ จัดยัดใส่กล่องก่อน แล้วก็เสียงวันนี้อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับรู้สึกว่าสงสัยอากาศจะเปลี่ยนบ่อยเกินนะ <laughs> เป็นเหมือนแบบร้อนๆหนาวๆก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเรากินยาดักไว้แล้วเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นมั้งฮะ ไม่สนแล้ว ทำฟาร์มกันต่อดีกว่า และแล้วมันก็มีวันที่ไส้กรอกคูณ2ครับไส้กรอกหมู ว้าว แต่ beef meatball อ๋อเรายังไม่ได้ทำฮะ เราเพิ่งเลี้ยงวัว แล้วก็ไส้กรอกหมูผมทำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะทำมา5กล่อง แต่มันก็ได้เป็นหมื่นอยู่นะครับกล่องละ 2,000 2,800 ถ้าตีเป็น 3,000 ก็ 3 5 15 15,000 เลยนะฮะเดี๋ยวเราลองกดขายทีเดียวก็ได้ 22,000 เลยฮะ กดเลยครับ จะ100,000แล้วครับตังค์ผมจะ100,000แล้วใกล้แล้ว achievement มัน 140,000 ทับ 1 ล้านแล้วครับ ผมเห็นแล้วเหนื่อยเลยฮะเมื่อไหร่จะถึงร้านเนี่ย ร้านเลยเหรอพี่ หนทางยังยาวไกลครับแต่ก็ไปกันต่อฮะ แล้วก็เนื้อหมูผมเก็บไว้ที่บ้าน4ลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำไส้กรอกเล่นกัน พร้อมกับรอเจ้าพวกที่มันตัวโตออกลูกเสร็จเราก็จะแล่มันเหมือนกันครับเอาไปทำไส้กรอกทิ้งไว้แบบนี้แหละครับส่วนโครงการน้องแพะก็ สักครู่นะ เดี๋ยวฉันขอไปเคลียร์ไส้กรอกก่อนไส้กรอกหมดแล้วไม่มีไส้กรอกจะขาย แล้วก็ก่อนที่จะจัดไส้กรอกครับผมไปจัดรถอีกคันหนึ่งก่อนครับ จะลองดูปิกอัพไอตัวสีดำนะครับว่ามันขับดีไหม ตัวขาวนี้มันขับดีครับแต่มันขับเล็กไปหน่อยเวลาเราสะดุดนิดนึงปุ๊บมันหมุนเลยฮะ มันหมุนแบบ กลิ้งหลุนๆเลยกลิ้งด้านข้างนะไม่ใช่แบบหมุนเหมือนรถเรา ส่ายอย่างนี้นะฮะ มาแล้วครับคุณพี่ครับผมขอถอยรถอีกคันหนึ่งครับ รอบนี้ผมจะเอาปิกอัพดำเสร็จแล้วก็จะไปย้อมสีใหม่ แล้วก็เข้าไปทำสีเลยโอ้มันคันใหญ่อยู่นะครับ เอ๊ะมันคันใหญ่แต่ว่ามัน คันใหญ่แต่ทรงสูงฮะ แล้วเสียงเหมือนแน่นด้วยนะเครื่อง ไม่ใช่แค่แน่นครับเสียงเงียบด้วย เงียบจนผมไม่ได้ยินเลยฮะไอ้ตัวนี้น่าจะเอาเป็นสีแบบ ออกเขียวๆหน่อยเอาสว่างสว่างด้วย ทำไม สีมัน <laughs> เอ๊ะทำไมตัวนี้มันไม่เขียวด้วยฮะ อ๋อ ติดทุกอย่าง ถ้างั้นเราก็ติดทุกอย่างครับ เรียบร้อยโดนตำรวจรวบแน่ครับติดทุกอย่างฮะ และแน่นอนครับเราจะไม่เอาสีเขียวครับมันกลมกลืนไปหน่อย ผมอยากได้ส้มตัวนี้แต่ว่าเป็นส้มแบบ เคลือบเงาให้หน่อยนะแสบๆไปเลยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ความสว่าง ส่วนนั้นนี่ สีขาวไม่เอานะฮะสีขาวเรามีแล้ว งั้นเอาเป็นสีเหลืองเลยดีกว่าครับ สว่างสว่างหน่อยประมาณนี้ อัปเกรด 450 โอ้จิบจิบฮะกดอาชีพนี้อัปเกรดโยครา ก็โอเคอยู่นะครับสีถือว่าเด่นใช้ได้ แต่มันจะดีกว่านี้ครับถ้าเกิด ไอตัวด้านหน้ามันเป็นสีเหลืองด้วยเหมือนกันนะอันนี้มันออกแนวแบบ เหมือนมันแหว่งข้างหน้าไงไม่รู้ แล้วไฟนะฮะก็ทรงเดิมนะไฟ ไม่ต่างจากก่อนเลย การ control รู้สึกว่าจะดีครับดีกว่าคันขาวอีกครับ ไม่แน่นะเราอาจจะเอาคันนี้เป็นตัวรับส่งก็ได้ แล้วก็กล่องพวกนี้เราจะขนขึ้นคันเหลืองของเราให้หมดเลยนะครับ เราจะเอาคันขาวไปเก็บไว้ข้างบ้านเราแล้วไม่ใช้ครับคันขาว ผมจะเลิกใช้คันขาวแล้ว มันเสียงมันไม่ค่อยแน่นครับลักษณะเหมือนขี่ไปน็อตจะหลุดยังไงไม่รู้ฮะ เรียไปเอารถขาวไปเก็บ แกจะเข้าไปอยู่ในโชว์รูมรถของฉัน แล้วก็กระบะหลังนี่ยังเคลอะเลยฮะ นี่ผมโดนย้อมแมวซื้อรถหรือเปล่าเนี่ย มันน่าจะเอารถมือสองมาหลอกขายเราเนี่ย แล้วก็นี่ฮะโชว์รูมรถของผม ตอนแรกว่าจะปลูกต้นไม้เพิ่มตรงนี้ แต่ว่ามัน limit 100มันก็เลยได้แค่นี้ครับ ต้นไม้โชว์รูมรถ เสร็จแล้วเดี๋ยวคันถัดไปเราก็มาจอดเรียงกันตรงนี้ฮะเรียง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 กันไป หรือเราจะไปซื้อมาเลยดีครับ ยังก่อนดีกว่า ตอนนี้ ไปทำไส้กรอกแล้วก็เคลียร์หมูกันดีกว่า แล้วก็ตะกร้าพวกนี้อ๋อมันวางข้างบนได้ครับ เดี๋ยวนะครับถ้ามันวางข้างบนได้เราสามารถซ้อนตู้ได้อีกไหมฮะ ตู้ทำชีส นี่ไงตู้ซ้อนเฮ้ยเหมือนจะซ้อนได้นะฮะ ซ้อนได้นี่ไง มันซ้อนตู้ได้ แจ่มเลยแบบนี้ ตรงไหมล่ะฮะ มีปัญหาเรื่องความตรงซะด้วย นี่ไงครับตู้ทำชีสซ้อนสองชั้นไปเลย แล้วก็เหมือนชีสจะเสร็จแล้วนี่ชีสหรือก้อนอะไรเนี่ยทำไมมันดำจังเลย มีชีสไอตัวที่ไม่ใส่บูมูดครับสีออกแดงมาก สีไม่เหมือนชีสเลยฮะ นี่ผมหมักยาพิษอะไรหรือเปล่าเนี่ย มันแดงจัดเลย เดี๋ยวเรามาเก็บไว้แล้วก็ลองดูไปขายดูครับ อันนี้บลูมูด เอาไม่ได้ต้องเก็บมาก่อนเหมือนไส้กรอกเลย แล้วก็ตอนนี้ครับผมทำการย้ายฝั่งนะครับคือเอาหม้อต้มชีสครับมาไว้ใกล้ๆกับตู้เก็บชีสเลยครับพร้อมกับรื้อฮะ รื้อตู้ตัวนี้ออกไปแล้ว มันจะได้ไม่ขวาง แล้วก็ไม่แน่ใจครับว่ากล่องนี่ มันวางที่อื่นได้อีกไหม ถ้ามันไม่ได้เราคงจะได้วางตรงนี้ครับเพราะว่าผมเคลียร์ตรงนี้แล้วเรียบร้อย คือเราตั้งขึ้นมาเลยฮะตั้งสูงๆขึ้นมาอย่างนี้เลย มันได้อยู่นะเอาไว้เป็นที่เก็บไส้กรอกครับทำเสร็จก็เก็บไว้ ประมาณนี้แหละ ตรงนี้ก็ต้มเสร็จแล้วครับชีส เก็บ ยัดตู้เก็บยัดตู้ แล้วก็นมยัดต่อ แล้วก็ใส่บลูโมส แล้วก็ไม่แน่นะครับถ้าหมดชุดนี้ผมอาจจะไม่ซื้อมาแล้วก็ได้ครับตัวบลูโมสตัวนี้ อาจจะต้มเพียวๆเลยครับแล้วก็ขายเล่นไปเรื่อยครับเราจะไม่ใส่ เพราะว่ามันรกครับเนี่ยมันต้องมากองทิ้งไว้อย่างนี้กัน ส่วนเครื่องทำไส้กรอกนี่คิดอยู่ครับว่าเราจะทำดีไหมไส้กรอกหรือเราจะเอาแค่มีดบอครับ คือบดแล้วก็ห้อยเลยอย่างเงี้ยมันน่าจะเร็วกว่านะ แล้วเราก็ซื้อมาอันนี้สักเครื่องหนึ่งครับคือบดพร้อมกัน3เครื่องเรียงกันแล้วก็จับห้อยจับห้อยเลย มันน่าจะเร็วกว่าทำไส้กรอกนะครับถึงไส้กรอกมันจะ ราคาแพงกว่าแต่ว่ามันก็เสียเวลาครับ เสียเวลาผมโยนนะ ถ้าหากงั้น เราเอาเครื่องทำไส้กรอกไปขายดีกว่าครับเลิกครับผมไม่ทำไส้กรอกแล้ว ผมจะเอาแค่มีดบอลก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นเอามันขึ้นรถเลยครับเอาไปขาย ลีหลังครับลีหลังเครื่องทำไส้กรอกมือสองครับผมขายให้เลยเครื่องละ500นี่ผมซื้อมา199เอ้ย999เลยเนี่ยครับ แหม ซื้อมา199ยังก็ซื้อของหลุดมา เสร็จแล้วเราก็หัน เครื่องมาข้างนอกนี้ฮะ เรียงกัน3เครื่อง อีกเครื่องนึงก็ตั้งไว้นี่ เสร็จแล้วก็ยัดหม้อ เวลาเราเก็บเราก็กดคลิก E แล้วก็ห้อย E แล้วก็ห้อยเลย เร็วไปเยอะฮะ ไปขาย ไปร้านป้าก็ได้มั้งร้านป้าก็น่าจะมี หรือเปล่าร้านป้าเครื่องทำไส้กรอก ไม่รู้แล้วครับไปดูกัน แต่ผมชอบสีรถครับแสบตาดีจริง ทางดีๆไม่มีหรอก คุณป้าครับซื้อของหน่อยฮะ อ๋อมีครับคุณป้ามีทั้งหม้อ แล้วก็มีทั้งเครื่อง แล้วก็มีอะไรอีก เอ๊ ไหนๆตอนนี้มันก็เริ่มว่างแล้วครับหรือเราจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวดีฮะ เอาจริงนะผมชอบน้องแมวแต่เราจะเลี้ยงแพ็คคู่ครับ ก็คือมันต้องมีถาดอาหาร2อันใช่ไหมฮะ ปึ๊บแล้วก็อันนี้อาหารมันเอาไปอีก2ถุง พร้อมกับ อันนี้มันคืออะไรเนี่ยฮะ คอล่าแพ็กเกจหรือว่าเป็นคล้ายๆสายจูงเหรอฮะ ไม่ใช่สิครับปอกคอสินะ คือ มันคือปอกโอ้ยลืมเช็คเอาท์ฮะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอันนี้2อันโอ้บลูโมดมัน160กว่าเลยนะครับแต่ว่า ชีสธรรมดามัน60มันต่างกันเป็นร้อยเลยฮะยังไงเราก็ต้องใส่บลูโมดเลยนี่ฮะ ว่าแต่บลูโมดมันถุงละ200ถ้าเราหาร5เอาตีไป5 25 50ก็คือเพิ่มอีก50บาท ต่อชิ้น60ถ้าเพิ่ม50มันก็จะกลายเป็น110ต่างกัน40ไม่เท่าไหร่แล้ว40ทำเป็นชีสธรรมดาแหละดีแล้วไม่ต้องใส่หรอกบูเมอร์คือบูโมด <laughs> บูโมดนะไม่ต้องใส่หรอกฮะเปลืองฮะ ก็เหมือนเพิ่ม50เข้าไปใน60ก็110ต่างกันนั่นแหละฮะ40 50นิดเดียวนิดเดียว เราเน้นจำนวนอยู่แล้วขนาดหมูแล้วยังขายเป็นชิ้นเลยเป็นเนื้อดิบ เอาลืมฮะลืมขายองุ่น ขายเครื่อง ส่วนชีสนี่ก็ไปขายร้านเบอร์เกอร์ครับ รอวันที่ราคามันขึ้น ให้มันติดรถอยู่นั่นแหละฮะ ส่วนน้องหมาน้องแมวนี่เรายังไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวเราไปสร้างอะไรให้มันเสร็จก่อนเราค่อยมาพาน้องกลับบ้านทีเดียว รู้สึกว่ามันจะมีบ้านหมามั้งครับ ถ้าผมเห็นผ่านๆนะ นี่ไงครับ dog house มันมีจริงด้วยบ้านหมาเดี๋ยวเราทำไว้2อันที่บ้านก่อน พอทำเสร็จก็ค่อยมาจัดการแล้วกันนะ ตอนนี้ก็วางรางวางอาหารให้น้องไปก่อนแล้วกัน เลี้ยงหมาทิพย์ไปก่อนครับหมาทิพย์แมวทิพย์ แต่อันนี้นี่มันเป็นปลอกคอน่าจะติดรถมานี่เลยครับเดี๋ยวซื้อเสร็จมันน่าจะได้ใส่เลย แล้วก็ถุงอาหาร โอเคนั่งรถเลย <laughs> มันไม่เบรกเองอัตโนมัติเหมือนกับรถคันเล็กอะ คือมันต้องกด spacebar ผมก็ลองปล่อยดูปรากฏว่ามันพุ่งเข้าบ้านเลยครับ นี่ถ้ามันมีพังนะรับรองครับเข้าไปข้างในตรงห้องนอนแน่ครับ เรามาวางแปลนกันก่อน บ้านน้องหมาน้องแมวเดี๋ยวเราวางไว้2ด้านตรงทางขึ้นนะครับ ก็คือวางไว้แถวๆนี้เอาไปเลยคนละหลัง จะได้ไม่ต้องตีกันนะครับแต่มันเขียนบ้านหมาแต่เราสร้างให้แมวด้วย แต่มันตรงไหมเนี่ยตรงอยู่หรอกเนาะ ตรงครับโอ้ระดับผมอยู่แล้วเรื่องการเล็งนี่ไว้ใจได้ฮะ เสร็จแล้วก็ วางถาดอาหาร นี่ถุงอาหารไว้ข้างนอก เดี๋ยวเราจะวางอาหารตรงนี้ เติมไปหน่อย แล้วก็รางอาหารนะครับ รางอาหารก็วางข้างๆอย่างนี้ฮะ อีกอันหนึ่งก็วางไว้ด้านนอก ปึ๊บ ประมาณนี้ มันเล็งไม่ตรงหรือผมเอียงเองเนี่ยมันน่าจะเอียงเองหรือมั้ง น่าจะประมาณนี้เสร็จแล้วก็ไปนั่งบดเนื้อเล่นกัน บดเนื้อเสร็จผมก็ต้องเลื่อยไม้อีกครับเลื่อยไม้ไปทำไอ้นี่ฮะ ช่องเก็บชีส แล้วก็ต้องเลื่อยไม้เผื่อไว้สำหรับทำฟาร์มของแพะ ผมอยากลองเลี้ยงแพะดูครับมันน่าจะลองสวนทางกันดีครับข้างหนึ่งก็โม่อันก็แพะใส่กันนะ <laughs> ข้างในก็โม่ใส่กันนะ แพะโม่โม่ รวมกัน เรียบร้อยครับ มีทบอลหมูนะเสร็จอย่างรวดเร็ว2ชั่วโมงในเกมครับ ถือว่าเร็วนะครับทั้งทำทั้งเอาไปตาก คือเราบดตากบดตากเลยครับแป๊บเดียวเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นลาก่อนไส้กรอกแกจะไม่ได้เป็นไส้กรอกของฉันอีกแล้ว แกจะเป็นแหนมตุ้มจิ๋วของฉันแทน เราจะนั่งบดหมูเล่นเลยไหมฮะ งั้นก็วันนี้ก็ไปต้องนอนแล้วกันนะนั่งบดหมูดีกว่า นี่ไงเก็บยัดเก็บยัดเลยครับ เสร็จแล้วก็บด เก็บยัด บด แล้วก็ตอนนี้ครับมีอาการแอบกระตุกนิดๆแสดงว่าหมูของเราน่าจะออกลูกแล้ว เดี๋ยวผมไปเช็คหมูก่อนแต่ก่อนจะเช็คหมูผมขอเก็บองุ่นต้นนี้ก่อนให้มันหมด โอเคหมดแล้วเดี๋ยวปลูกต้นหนึ่ง เม็ดนี่ไงครับ 7/10 ใส่ตัวนี้เลย เสร็จแล้วก็รดน้ำ โอเค ไปครับเช็คหมูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บใส่ถังพวกนี้นะครับพร้อมกับเอาไปทำมีดบอลครับ มีดบอลทำอย่างไวครับแป๊บเดียวครับ ครึ่งชั่วโมงในเกมครับผมสามารถบดเสร็จได้2ลัง มันเร็วจัดเลยอะแต่ว่าตอนนี้มันเข้ายังไงก่อน ใช่ไหมเหมือนมันออกลูกแล้วนะ มันไม่ใช่ออกลูกสิครับมันตัวเบิ่มแล้วฮะ เอาถังเข้ามาเลยครับ2ถังนะ2ถังอ๋อออกแล้วออกแล้วครับ ผมเห็นตัวเล็กแล้ว แสดงว่ามันต้องมีสินะตัวไหนที่นี่ไงอะตัวนี้ออกไปเลยโค้งก่อน ไอตัวนี้ท้องไม่เอา ตัวนี้ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้ครับเก็บ ผมจะตัวผู้เลยนี่ฮะ อันนี้ก็ตัวเมียตัวแม่มันก็เก็บ นะ ออกลูกไปแล้วก็ต้องโดนแล้วนะ แล้วก็คลี่มันครับผมยังไม่ได้เก็บคลี่มันเลย คลี่อย่างเยอะ โอ้โห นี่ขนาดผมไม่ได้เอาตัวให้มันเบิ่มเท่าไหร่นะครับคือแบบเอาเป็นหมูหนุ่มๆหน่อยผมก็ล่าแล้ว นี่ยังได้มาตั้งกี่กล่องเลยครับ10กล่อง มันให้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่มันเป็นแก๊งไฮด้าหรือเปล่านี่ สักพักเดี๋ยวมันก็ร้องเฮลไฮด้าเดี๋ยวแล้วมันก็แยกกันครับ แกฆ่าชั้นหนึ่งฉันออกมาอีก6ประมาณนี้ฮะ เราก็จะไปกองไว้ตรงทำมีดบอลกันเลยครับ อย่างน้อยทำมีดบอลขายมันก็น่าจะราคาดีกว่าขายเป็นเนื้อหมูสดๆนะฮะ ถึงมันจะไม่ได้ตาก ก็น่าจะมีราคามากกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมบดเร็วมากครับบอกเลย3เครื่องนี่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเสร็จ แล้วมีดบอลในตู้ดูเหมือนมันจะสุกได้ที่แล้วครับสีมันเปลี่ยนแล้ว นี่มีดบอลแหนมตุ้มจิ๋วของฉันทำไมสีมันเข้มขึ้นอย่างนี้เนี่ย ขนาดไม่ได้ตากแดดมันยังเข้มได้ครับผมนี่งงเลยฮะ เอ๊ะ ทำไมฟังดูไม่ค่อยดีฮะ แล้วก็นี่ครับมันมีหมูกระเด็นออกมานะครับกระเด็นออกมาทางซอกหลืบของไม้ฮะ มันน่าจะออกมาทางหน้าต่างนี่แหละมั้งตอนที่ผมแล่หมู ก็ว่าอยู่ครับทำไมหมูมันให้น้อยจังเลย สรุปคือมันแหกคุกมาข้างนอกนะครับเนื้อหมูแหกคุกครับ ที่ผมเห็นว่าผมจะมาเติมยุ้งฉางตัวนี้ฮะเมื่อกี้มันหมดเหลือ 0/200 เลยครับก็เลยมากดเติมก็เลยเห็นเนื้อหมู โอ้ยกระเด็นออกมาเยอะด้วยครับไม่ใช่ชิ้น2ชิ้นเลย นั่นโดนวัวด่าอีกแล้วครับด่าว่าโง่อีกแล้วไม่ต้องมาด่าฉันเลยนะเจ้าวัวนะ ไปครับทำมีดบอลต่อครับ ตอนนี้ผมก็เคลียร์มีดบอลไอ้ตัวที่มันสุกเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปตากใหม่นี่ไงที่เราทำไว้กล่องนึง ไปตากรัวๆทำรัวๆและนี่คือโรงงานผลิตลูกชิ้นหมูนะครับลูกชิ้นหมูคุณภาพจากไร่ลุงจอนนะฮะ ผลิตด้วยมือแท้ๆพร้อมกับเป็นอาหารพื้นบ้านเพราะว่าทำที่พื้นบ้านและตอนนี้ทำแบบไวมากครับเพราะว่าดูการใส่ดิฮะ ผมนี่ใส่วางใส่วางยัดกล่อง ใส่วางยัดกล่องแบบนี้เลยครับเร็วจัดเร็วกว่าไส้กรอกเยอะ วนรัวๆฮะ3เครื่องเนี่ยพอดีเลยครับในการบด แล้วก็ไม่ต้องหันเยอะด้วยครับคือกด E รัวๆฮะ แล้วก็ มีทบอลนี่เวลาที่เราแบบยังไงครับใส่ปุ๊บมันจะไปอยู่ช่อง2ครับ มันก็เลยสามารถกดหมูรัวๆได้เลยฮะ ก็ถือว่าแจ่มนะแบบนี้ มันทำให้เราประหยัดเวลาไปเยอะเลยครับไม่ต้องย้าย2จุดเหมือนกับไส้กรอก อาจจะถูกบ้างนิดหน่อยก็คงจะเหมือนกับชีสแหละมั้งครับ แต่ชีสก็ต้อง2ขั้นตอนกว่าจะใส่บลูโมดกว่าจะอะไรนู่นเนี่ย อ้าวครบแล้วครับเห็นไหมครับแป๊บเดียวครับ24ชิ้น คุยเล่นกันไม่ถึงนาทีฮะเสร็จแล้วกล่องหนึ่ง นี่กล่องหนึ่งอันนี้มี14ชิ้น ถ้ามันไกลมากเราก็เอาเกาเราก็เอาเก่าเราก็เอาเข้ามาใกล้ๆนะ <laughs> เสร็จแล้วก็บด เนี่ยจะได้ไม่ต้องหั่นเยอะครับ แป๊บเดียวเหลือ5ชิ้นแล้วครับ เหลือ4เหลือ3เหลือ2เหลือ1เรียบร้อยครับ อย่างรวดเร็ว14ชิ้น เดี๋ยวผมไปนั่งเคลียร์พวกนี้ต่อครับ หันไปเจอ6อัน ผมนี่เหงื่อตกเลย อ้าวและแล้วน้องวัวมันก็มีตัวใหม่ขึ้นมาครับ คือวัวนมครับมันออกลูกแล้วครับเรียบร้อยผมกำลังรีดนมวัวเลยไม่เห็น มันเดินมาหาเลยรายงานตัวผมพร้อมที่จะเป็นเนื้อลูกชิ้นแล้วครับ ตามจริงเนื้อวัวนี่ ถ้ามันออกลูกมาเยอะอย่างนี้มันน่าไปทำไส้กรอกนะฮะ ราคามันน่าจะแพงดี ว่าแต่อ๋อตัวนี้รีดหมดแล้วเหลือตัวสุดท้ายนู่นไกลๆนู่นครับ ผมนี่แบกถังวิ่งไปทั่วเลยฮะเพราะว่าเรากระจายเครื่องไว้4มุมเลยฮะ เอามันเต็มมันเต็ม3ตัวมันเต็มได้ เอาไปเก็บข้างนอกครับว่าแต่ถังอ๋ออยู่ตรงข้างหน้านู่นอีกถังหนึ่ง แล้วก็อยู่ตรงที่ทำชีสอีกถังหนึ่ง เดี๋ยวนอนอย่าเพิ่งไปนอนมานี่ก่อน ยังไม่ได้รีดจะรีบไปไหน เรียบร้อยฮะ4ตัวได้ถังกับอีก เท่าไหร่เนี่ยถังกับอีกน้อยหนึ่ง หรือว่าเราจะซื้อมาอีก2ตัวดีครับให้มันเต็ม2ถังพอดีในการทำครั้งหนึ่ง มันน่าจะแจ่มอยู่นะฮะซื้อวัวนมมาสัก2ตัว เสร็จแล้วก็ทำคอกให้มันเหรอครับ คือวางคอกไว้ตรงเนี้ย ไม่เอาดีกว่า ปล่อยมันอิสระเลยนะดีแล้ว แล้วก็น้องหมู น้องหมูนี่เริ่มจะแน่นๆอีกแล้วนะ เพราะว่าตอนเปิดคลิปมาผมแอบกระตุกผมก็เลยไปเคลียร์หมูซะส่วนใหญ่ ตอนนี้ก็น่าจะลื่นขึ้นมาหน่อยนึงครับ หน่อยนึงละมั้งนะคือหน่อยนึงจริงๆนะ <laughs> เจอแล้วเจอหมูตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้เนี่ยเดินผ่านเราไปอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายไปครับนี่ฮะ ผมนี่จัดก็เลยแหละเอี้ยงเขาให้ อันนี้ก็ตัวเมียมีลูก อันนี้ไม่มีลูกนะ ไม่มีลูกก็เก็บครับตัวนี้ยังมีอยู่ตัวนี้มี โอเคครับมีตัวผู้2ตัว ที่เหลือมันติดลูกกันอยู่ตัวนี้ก็ติด เดี๋ยวพอมันติดมันออกเสร็จผมก็เก็บมันแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งครับเปี้ยงเขาให้ อุ้ย นี่ด้วยครับ น่าจะมีทั้งหมด4ตัวครับ4ตัวก็ยังดีครับเพราะว่าเราทำมีทบอลมาได้ หลายกล่องแล้วฮะ ว่าจะไปเช็คก็ยังไม่ได้ไปเช็คเลยครับราคาวันนี้ อันแน่ ออกลูกอัดหน้าเราเลยครับไอตัวนี้ มันบอกพร้อมแล้วฉันพร้อมที่จะไปอยู่ในกล่องแล้วโอเคเดี๋ยวจัดให้ พร้อมแล้วก็ไปซะ นี่เลยครับ ลูกหมูก็ปล่อยให้ไปกินอาหารเอา แล้วก็เหมือนจะมีอีกคอกนึงครับเพิ่งคลอดออกมาเหมือนกันนะครับนี่ไงครับกองกัน นี่มันหมูหรือปลวกนี่ครับสีคล้ายๆกันเลยนะกองกันอยู่ตรงนี้ มีนางพญาปลวกแล้วครับ ลูกปลวกครับไม่ใช่สิปลวกมดงานกระจายกันเต็มอยู่ แต่น่าจะยังไม่ได้ยิงตอนนี้ครับเพราะว่า ไอ้กล่องเราหมดครับ กล่องผมหมดแล้ว เนี่ยใส่ได้อีกชุดเดียวก็หมดแล้วครับกล่อง น่าจะเป็น3คอกเลยครับ คือเสียงปืนลั่นปุ๊บมันน่าจะหลุดตูดปุ๊บเลยฮะลูกมัน บางทีก็ นี่มันบล็อกลายกันนะครับ แกจะบล็อกทำไมเนี่ยจะเก็บเนื้อเพื่อนแกนี่ฮะ โอ้แล้วไปยืนข้างบนด้วยบล็อกเอาบล็อกผมด้วยทีนี้ นี่ไม่ใช่หมานะแต่บล็อกเลยครับหมูพวกนี้ แล้วแม่มันก็ติดครับไปไหนไม่ได้ จูงมาก่อนก็ได้ เสร็จแล้วมันน่าจะมีกล่องว่างอีกมั้งครับกล่อง2กล่องนี่แหละ นี่ไงครับกล่องว่าง เอาไปใส่เนื้อเพิ่มครับ ติดประตู อ๋อนี่ตัวใหม่นี่นะ ถ้างั้นแกก็คงไม่ต้องกินข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวฉันจัดให้ โป้ง โอ้แล้วดูครับหันไปไม่ได้เลยครับหันไปปุ๊บผมกระตุกเลย <laughs> มันเยอะเกินแล้วมันกระตุก ผมโดนแก๊งไฮด้าครับแก๊งไฮด้าบุกความ คือผมฆ่าไปหนึ่งมันออกมาอีกหก กระตุก ออกทางนั้นไม่ได้แล้วครับต้องออกทางนี้แทนมันโดนมันขวางเลนเรียบร้อย พร้อมกับนั่นไงครับมันหลุดออกมาจริงด้วย ลูกๆของมันหลุดไปเข้าไปให้หมดโอเคครับสบายไม่ต้องลากจูงมัน มันวิ่งไปหาแม่มันเอง กล่องผมมันจะหมดแล้วนะได้อีก3กล่องก็อีก2ตัวครับพอดีอ่ะ ตัวที่มันเพิ่งคลอดใหม่ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้คงต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์เล้าหมู เสร็จแล้วก็ต้องเลื่อยไม้ทำตัวนี้ฮะ บ้านน้องหมาน้องแมวที่เรายังไม่ได้ไปซื้อตัวมาครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำเสร็จนะเหลือไม้แพลงอย่างละ20อัน เพราะว่าไม้แพลงของเรามันไม่พอครับที่เราเลื่อยไว้น่าจะหมดแล้วแหละนี่เหลือ22อันเองครับมันได้แค่หลังเดียว ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำครับผมยัดมีท่อเรียบร้อยแล้ว ส่วนชีสก็รอต้มครับ นี่ครับ2ถัง อ่ะยัดไปก่อน ยัดเสร็จก็บลูโมสใส่มันหมดจะได้เลิกใช้มัน แล้วดูสีอยู่ดิฮะบลูโมสสีมันแบล็กโมสนี่ครับ ดำมาก มันไม่เหลืองเหมือนในโทรทัศน์เลยฮะที่ของฝรั่งเขาทำนะที่มันเป็นเหลืองสีเข้มๆเลยฮะ แต่นี่มันดำเลยครับลักษณะมันขึ้นลา ใครกินก็โชคดีแล้วกันนะ อาจจะเข้าห้องน้ำบ่อยหน่อย สำหรับใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับไปพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ